ไม่บ่นด้วยนะคะ คอที่สองคือคอความคิด คิดบวกคิดถูกทิศค่ะ คอที่สามคือคอความรู้สึกเห็นคุณค่าแล้วก็ขอบคุณ ตื่นมาขอบคุณสิ่งที่ทุกอย่างรอบตัวนะคะ เพื่อที่ทำให้ชีวิตดำเนินไปในแต่ละวันแบบมีความสุขนะคะ คอที่สี่คือคอคู่ครอง ซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง ใครไม่มีคู่ครองก็เป็นครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติ ที่สำคัญในการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ งอเงินคือไม่ยืมเงินไม่ยืมยอดนะคะ เราโฟกัสไปด้วยกันด้วยสาม strategy นี้นะคะ ก็คือ all in ไปในปี สองพันยี่สิบห้า คือ ที อาร์ มี เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ subscription นะคะ ที อาร์ มี นี่คือถ้าใครทำคุณสมบัติได้ สี่ เซตนะคะ ก็จะได้ incentive จากบริษัทนะคะ ก็คือมี shake วานิลา แล้วก็มี ไมเอท นะคะ รับไปเลย คือผอมกันระยะยาวนะคะทำให้มีคนสุขภาพดี สี่ คน แล้วก็ได้ทาน shake แล้วก็ ไมเอท นะคะ ไป ไปทุกๆเดือนนะคะ ทีมเราก็เป็นแบบหนึ่งใน เป็นทีม ชั้นนำของบริษัทเลยนะคะ ที่ทำคุณสมบัตินี้ได้กันทุกเดือนนะคะ โดยเฉพาะ Oily นะคะ สอง แล้วก็สองเซตก็ยังมีการ recognition ให้บริษัทก็คือขึ้นบอร์ดนะคะ ทุกคนก็สามารถทำตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เราทำตลาดแล้วก็พาทุกคนคนที่เรารู้จักนะไปสู่การเป็นสุขภาพดีกันทุกคนนะคะสองอันที่สองก็คือเซี่ยงไฮ้นะคะ ปีนี้ ทิปจะทำให้เราเป็น ทีมโตขึ้นนะคะ การทำทริปปีนี้ก็คือเซี่ยงไฮ้ใครก็ไปได้เนาะแต่ไปปีนี้ก็คือต้องไป เออไปไปปีไหนไม่ได้ต้องไปปีปีหน้านี่แหละนะคะ ก็ทุกคนทุกทางทุกเส้นทางตอนนี้กำลังมุ่งตรงไปสู่เซี่ยงไฮ้นะ พี่เชื่อว่าอีกหกเดือนค่ะ มีคนหลายคนในห้องนี้นะคะ สามารถตามเรามาได้นะคะ ก็ไปไปดูศูนย์นวัตกรรมกันนะคะ แล้วก็ Imaging กันนะคะ ว่าตัวเองจะไปยืนถ่ายรูปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อันที่สามคือ subscription นะคะ การมี subscription การที่เราจะอยู่รวยก่อนเราต้องอยู่รอดก่อนเนาะ การที่อยู่รอดก็คือต้องมี subscription ในองค์กรนะ มากกว่า สิบ รหัส มากกว่า ยี่สิบ รหัสนะคะ ซึ่งเป็นราคา ที่ส่งทุกเดือนต่อเนื่องในราคาที่พิเศษนะคะ มีหลายรายการด้วยกัน เราอยากแนะนำรายการไหนก็มีเทคนิคเคล็ดลับก็ถามกับผู้แนะนำคุณนะคะ ว่าจะแนะนำยังไงที่จะทำให้ได้เทคนิคการทำการเป็นการมี เอ อาร์ โอ ในแต่ละ ในแต่ละสินค้านะคะ ก็ one message นะ วันนี้พี่ลี่จะไปเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงหลังจะมีเป็นเนื้อหาที่เป็นวิชาการนิดนึงมันจะเยอะ แต่ว่าจะเชื่อว่าจะได้ประโยชน์กับทุกคนนะคะ one message ก็คือเราไปที่ สิบห้า บี อาร์ เริ่มที่ สาม เอส ไปขับ โอ ที จี สี่ห้าห้า ค่ะ และ สิบห้า บี อาร์ จะทำให้ทุกคนมุ่งสู่ พี ดี ได้แน่นอนนะคะ อินเดียนะคะ เราก็ไปพร้อมๆกับบริษัทเนาะ ปีนี้บริษัทจะเปิดอินเดียในเดือน November นะคะ ก็recruit กันทุกวันนะคะ ในเรื่องของอินเดีย จินตนาการค่ะ ว่าตัวเองจะมีทีมที่เติบโตที่อินเดียอย่างแน่นอนนะคะ Roadmap to Success ก็คือยื่น แอล ไอ เป็น บี อาร์ ให้ไวที่สุดนะคะ แล้วก็ไปเริ่มสตาร์ทที่ Ruby อี บี พี นะคะ แล้วก็ อี บี ดี แล้วก็ไปที่ พี ดี นะคะ ก็ inner world beat outer world ก็คือก่อนที่เราจะทำกิจกรรมภายนอกให้ดีนะคะสร้างโลกภายในเนาะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก็วีทีมของเราก็มี ระบบสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะคะรายสี่เดือนนะคะ เดือนหน้าก็เป็นรายสี่เดือนแล้วนะคะ ก็คือมีใครที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าแนะนำอยากแนะนำเพื่อนใหม่ก็ไปเริ่มสตาร์ทในการเรียนรู้ที่ สามพันห้าร้อย จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากเพราะจะได้เรียนครบทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือน แล้วก็รายสี่เดือนเลยทีเดียวนะคะอ๋อพี่ลี่นะคะเป็น brand director นะคะ สมาชิกทำเนียบ ห้า ล้านบาทนะคะ ก็อยู่ในธุรกิจนี้แบบพาร์ทไทม์นะ อันนี้ย้ำแบบพาร์ทไทม์นะ แต่ทำงานมากกว่า full-time ทำงานยิ่งกว่า full-time อีกเนาะ คือแบบทำหายใจเป็น Nu Skin อะบอกได้เลยว่าหายใจเป็น Nu Skin นะคะ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของหลอดเลือดไม่แข็งแรงส่งผลต่อหัวใจและสมองอย่างไรนะคะ ความเสี่ยงที่เราไม่ควรมองข้ามเนาะ จริงๆเคยพูดนี้ในตัว Nurse Talk ไปแล้ว แต่ว่าก็คือวันนี้จะมาลง detail ให้ฟังนิดนึงนะคะ ก็จริงๆวันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากแต่หลายคนยังไม่ทันได้ใส่ใจเนาะเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนนะคะ ดูสุขภาพดี แต่กลับมีปัญหาหัวใจหรือสมองแบบเฉียบพลันหนึ่งในต้นตอสำคัญก็คือว่าหลอดเลือดของเรานี่แหละค่ะ ถ้าหลอดเลือดไม่แข็งแรงไม่ยืดหยุ่นดี เลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจและสมองได้ไม่เต็มที่ ผลลัพธ์ก็คือเอ่อเสี่ยงต่อโรคหัวใจความดันสูง หรือแม้แต่หลอดเลือดสมองตีบแตก วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าหลอดเลือดที่อ่อนแอ มีผลต่อสุขภาพเราอย่างไรนะคะ แล้วก็มีวิธีไหนบ้างที่เราจะจะดูแลหลอดเลือดให้แข็งแรงได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ อ่าวันนี้เป็นภาพหลอดเลือดนะคะ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าหัวใจของเราเหมือนปั๊มน้ำเนาะอ่าอันนี้ก็อัตโนเหมือนปั๊มน้ำอัตโนมัติเลยที่ส่งเลือดไปเลี้ยงทุก ขึ้นอยู่กับหัวใจอย่างเดียว ส่งเลือดด้วย หรือหลอดเลือดของเราเนี่ยค่ะ ก็คือ artery เป็นตัวพา เลือด จากมาคืนสู่หัวใจหลอดเลือดฝอยก็คือ capillary นะคะ เป็นหลอดเลือดเล็กจิ๋วเอาสารอาหารหรือ เอาสารอาหารกับออกซิเจนไปส่งถึงเซลล์นะคะ ซึ่งถ้าหลอดเลือดของเราไม่แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็ก หรือเส้นใหญ่จะเกิดอะไรขึ้นอ่าลองจินตนาการดูเลือดไปไม่ถึงเซลล์ เซลล์ขาดสารอาหาร ระบบในร่างกายรวนหมดเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะดูแลหลอดเลือดยังไง ว่าหลอดเลือดเราอ่อนแอ หรือเราจะฟื้นฟูให้แข็งแรงได้ยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นสไลด์ที่อธิบายหลอดเลือดเหมือนเดิมนะคะ คือแคปหน้าจอไว้อ่านได้นะคะเมื่ออืม ก็รู้กันแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรารู้หน้าที่แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าหลอดเลือดฝอยตันหรือเสื่อม เส้นเซลล์ขาดอาหารระบบนี้ก็จะเริ่มพังตั้งแต่จุดเล็กๆนี้เลยนะคะ อืม อ่า พี่ลี่ก็มีประสบการณ์คนใกล้ตัวเลยนะคะ ที่นั่งอยู่ใกล้ๆนี้แหละนะคะ ก็มี <coughs> เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ เอ่อ หลอดเลือด เอ่อ เกิดอาการเดินเซตาผ้ามัว ก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนาะ ก็มีหลอดเลือดที่สมองที่ไปเลี้ยงสมองตีบทั้งสองเส้นค่ะ ตีบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรู้ไหมคะว่า เอ่อ หลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดสมองตีบเนี่ย คือ อ่า มันไม่ได้ตีบแค่ ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะมีอาการนะคะ ต้องตีบถึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีอาการให้เราเห็นตาผ้ามัวเดินเซ หรือว่าแขนขาอ่อนแรง หรือหัวใจเจ็บหัวใจเนี่ย ก็คือตีบประมาณแบบเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่ามันเริ่มตีบ ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้ได้ไงอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่มีวิธีการไหนรู้ได้เลยนะ แต่มีบริษัทของเราที่มีเอาตัว เอ บี ไอ เนาะมาตรวจ อันนั้นก็เป็นตัวตรวจเบื้องต้นนะคะ ที่จะให้เรารู้ได้ว่ามีเส้นเลือดตีบตรงไหนหรือว่าตรงไหนที่เราจะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบริษัทมีอีกต้องรีบไปตรวจนะคะ นะ อันนี้ของพี่กายนี่คือตีบประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมอเนี่ยจะใส่สเตนเนาะตอนนั้นนะ ก็คือพี่กายเนี่ยก็มีประวัติก็คือเป็นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า โลใส่เสื้อ สี่ เอ็กซ์ แอล นะ น้ำตาลสะสมไม่เคยต่ำกว่าสิบเลยค่ะ เอ่อ พี่ลี่ก็ตกใจเนาะในความที่เป็นพยาบาลแล้วเคยไปแล้วไปดูประวัติเขาเก่าๆ โอ้โห แบบเรานี่คือแบบโคตรไม่ โคตรไม่ได้สนใจเลย แต่ว่าอาการหนักมากนะ ตรวจปัสสาวะพบโปรตีนรั่วฉี่หวานเจี๊ยบนะคะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดในเลือดสูงเกิน สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตลอดนะคะ แล้วยาที่หมอสั่งนี่คือ สิบสี่ ตัวนะคะ กินแบบกินบ้างไม่กินบ้างอีกนะ แล้วก็มีเก็บใส่ไว้ในตู้เต็มเลย <laughs> เรา นั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะจะต้องเกิดอาการที่แบบว่าเมื่อกี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือมันมี มันมีหลอดเลือดตีบนะคะ <coughs> ทีนี้มาดูว่าความอ้วน พี่กายก็เกิดจากความอ้วนใช่ไหมคะ มาดูว่าความอ้วนมีอันตรายกับชีวิตยังไงนะ ถ้ามีไขมันสูง แล้วก็บวกไขมันสูงด้วยนะคะ
อ้วนไขมันสูงอันตรายยังไงดูคลิปนี้นะคะ หัวใจคือปั๊มน้ำนะคะ ที่ปั๊มเลือดพร้อมกับไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เส้นเลือดของหัวใจมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีสารต่างๆล่องลอยเต็มไปหมดค่ะ มีทั้งเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด ออกซิเจน และถ้ามีภาวะน้ำตาลสูงก็จะมีน้ำตาลอยู่ในหลอดเลือด เช่นกันค่ะ มีทั้งน้ำตาลไขมันลอยอยู่ในน้ำเลือดเต็มไปหมดค่ะ สีขาวๆนี่นะคะ ก็คือเกล็ดเลือดที่ทำให้เลือดเราหยุดไหลเวลามีบาดแผลนะคะ ส่วน แอล ดี แอล นะคะ ก็มีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ไขมันเลว ซึ่งขนาดก็จะใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเป็นไขมัน เอช ดี แอล ก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือผนังหลอดเลือดนะคะ เห็นสีเหลืองๆไหมคะที่กำลังลอยอยู่นี่คือไขมันค่ะ มันจะลอยมาถึงเส้นเลือด แล้วมันก็จะมาแตะที่ผนัง แล้วมันก็มุดเข้าไปในผนังเส้นเลือดของเรานะคะ นี่ คือความน่ากลัวของไขมันค่ะ ยิ่งเข้มข้นมากก็จะยิ่งซึมผ่านเข้าไปในหลอดเลือดได้มากนะคะ มันไม่ได้ล่องลอยอยู่เฉยๆนะคะ มันจะซึมผ่านเข้าไปแล้วเห็นความหนาของผนังหลอดเลือดที่เป็นชั้นสีเหลืองที่เพิ่มขึ้นไหมคะ
มันจะหนาขึ้นเห็นไหมคะ
นั่นคือไขมันที่แทรกอยู่ที่ผนังหลอดเลือดและที่สำคัญนะคะ
พอมันมุดไปนะคะ
ยาลดไขมันทุกตัวไม่สามารถลดไขมันที่อยู่ผนังหลอดเลือดได้ จะลดได้เฉพาะไขมันที่ล่องลอยอยู่ในน้ำเลือด เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไขมันสูงและกินยาลดไขมันอยู่ อย่าชะล่าใจนะคะ ปัญหาก็คือผนังมันจะบวมหนาขึ้นเรื่อยๆ ด้วยไขมันที่ไปแทรกตัว ก็จะทำให้หลอดเลือดตีบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ กรณีที่ไปติดที่เส้นเลือดของหัวใจ ถ้าตีบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกอย่างที่เราเห็นว่ามีคนเจ็บหน้าอกแล้วก็เป็นลมฟุบไป นั่นแปลว่าหลอดเลือดของคนนั้นมีหลอดเลือดตีบมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าน้อยกว่านี้ก็จะไม่มีอาการเจ็บหน้าอกค่ะ แต่ถ้าตีบที่เส้นเลือดสมองนะคะ ถ้าไม่ตีบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มี อาการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือสโตรก ถ้าเส้นเลือดสมองตีบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเดินเหินได้นะคะ ปกติวันดีคืนดีมันดันปุ๊บสโตรกขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นคนอ้วนอย่าวางใจนะคะ ต่อให้ค่าไขมันในน้ำเลือดไม่ได้สูงมาก แต่เส้นเลือดก็กำลังตีบอยู่นะคะ เพราะว่าผนังหลอดเลือดค่อยตีบมากขึ้นนะคะ มันมีไขมันไปแทรกอยู่นะคะ มันจะทำให้เลือดไหลไม่โฟลว์ ผนังหลอดเลือดมันก็จะมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำตรงที่ไขมันไปอุดอยู่นะคะ หัวใจของเรานะคะ สูบฉีดเลือดอยู่ตลอดเวลา แต่วันดีคืนดีนะคะ ถ้าผนังหลอดเลือดที่มีไขมันอุดตัน เป็นรูปเห็นรูปสีเหลืองๆนี้ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือเป็นตัวไขมันที่ทำให้หลอดเลือดไหลได้ไม่โฟนะคะ ผนังหลอดเลือดที่ตีบตะปุ่มตะป่ำ วันดีคืนดีมันจะเกิดรอยร้าวขึ้นมาค่ะ พอร้าวปุ๊บก็จะมีลิ่มเลือดมาเกาะค่ะ ลิ่มเลือดที่มาเกาะมันก็จะมีโอกาสที่จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สุดท้ายขั้วมันก็จะหลุดนะคะ พอหลุดปุ๊บมันก็จะมีมาอุดตันที่เส้นเลือดนะคะ อันนี้คือจบเลยนะคะ ต่อให้เส้นเลือดตีบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึงแก่ชีวิตเสียชีวิตได้เลยนะคะ มันเหมือนเหตุการณ์ของคนดังๆนะคะ ที่เป็นลมล้มฟุบไปนะคะ คนเหล่านั้นอยู่เฉยๆก็มีอาการทันที แล้วก็เสียชีวิตทันที เพราะว่าเส้นเลือดเขาตีบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลิ่มเลือดไปอุดตัน นี่คืออันตรายของคนอ้วนไขมันสูงค่ะ
ค่ะนะคะ ทีนี้มาดูทุกคนรู้ไหมคะว่าหลอดเลือดในร่างกายเราทั้งหมด ถ้าต่อกันเป็นเส้นตรงนะ สามารถพันรอบโลกได้ถึง สองจุดห้า รอบนะคะ แปลว่าเรามีเครือข่ายส่งขนส่งเลือดที่ยาวแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าระบบนี้นะคะ ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบไม่มีวันหยุดเพื่อส่งสารอาหารออกซิเจน แล้วก็ขนของเสียออกจากเซลล์นะคะ ถ้าหลอดเลือดแข็งแรง ร่างกายทำงานดี แต่ถ้าหลอดเลือดเสื่อมค่ะ ทุกระบบเริ่มแผ่วลงอย่างช้าๆ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวนะคะ คำถามก็คือเราจะดูแลหลอดเลือดยังไงให้แข็งแรงได้ในยุคนี้นะคะ คำตอบคือต้องดูแลที่ระดับยีนหรือเรียกว่า เมตาโบโลมิก คำจำคำนี้ให้ดีนะคะ ซึ่งถ้าเราพูดคำนี้เนี่ยเราจะเป็นคนที่ทันสมัยมากนะ เออ นั่นคือการจัดการสารอาหารในร่างกายใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ที่สุดนะคะ เพราะว่าสุขภาพหลอดเลือดดีเท่ากับสุขภาพสุขภาพทั้งตัวดีแบบยั่งยืนนะคะ อ่า ภาพนี้น่ากลัวมากจริงไหมคะ ใครบอกว่าใครน่ากลัว ใครบอกว่าน่ากลัวกด กดศูนย์มา ไม่อยากให้กดแปดกดศูนย์มาน่ากลัวมากค่ะสมองขาดเลือดหรือว่าหลอดเลือดสมองตีบแตกคือสาเหตุอันดับต้นๆของการเสียชีวิตแล้วก็พิการถาวรเพราะเมื่อเลือดไปไม่ถึงสมองเซลล์สมองจะตายภายในไม่กี่นาทีเองนะคะส่วนภาพขวาก็คือหัวใจของคนสุขภาพดีเทียบกับหัวใจที่มีไขมันหุ้มรอบแน่นจนแทบมองไม่เห็นหัวใจเลยถ้ามันร้องได้มันคงร้องกรีดร้องแล้วนะคะแบบนี้ก็คือมันเกิดจากไขมันช่องท้องที่มันก็ลามมา ถึงหัวใจนั่นเองนะแล้วทำให้หลอดเลือดเสื่อมเร็วขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากป้องกันโรคร้ายแรงต้องเริ่มจากการดูแลหลอดเลือดตั้งแต่วันนี้ค่ะนะคะ สไลด์นี้ก็คือขั้นตอนของการรักษาหลอดเลือดหัวใจตีบอันนี้พี่ยกตัวอย่างมาให้ดูด้วยการใส่บอลลูนแล้วก็ขดลวดนะคะเวลาหลอดเลือดตีบค่ะ ตีบตันเนี่ยเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอเสี่ยงหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันหมอก็จะใส่สายสวนไปถึงหลอดเลือดตีบแล้วใช้บอลลูนถ่างหลอดเลือดให้กว้างขึ้นจากนั้นก็ใส่ขดลวดค้ำไว้ไม่ให้ตีบซ้ำนะคะ ฟังดูเหมือนแก้แก้ได้ใช่ไหมแต่ว่าความจริงแล้วมันก็คือว่าการเป็นการซื้อเวลานะคะเพราะถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพต่อหลอดเลือดก็กลับมาตีบอีกได้เหมือนเดิมนะคะอ่านะคะ อันนี้เป็นสไลด์ของบริษัทเลยนะคะสไลด์นี้เป็นอะไรที่หลายๆคนไม่รู้นะคะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายคนยังไม่เข้าใจคอเลสเตอรอลแบบไม่ครบจริงๆนะคะแล้วคอเลสเตอรอลในร่างกายเราคือมีทั้ง ตัวดีก็คือ เอช ดี แอล นะคะแล้วก็ตัวร้ายก็คือ แอล ดี แอล ตัวดี เอช ดี แอล เนี่ยจะช่วยเก็บไขมันส่วนเกินจากหลอดเลือดกลับไปกำจัดที่ตับส่วน แอล ดี แอล ถ้ามีมากเนี่ยจะไปเกาะผนังหลอดเลือดแบบรูปเมื่อกี้เนาะแบบคลิปวิดีโอเมื่อกี้ค่ะทำให้ตีบตันเสี่ยงหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองนะคะประเด็นอยู่ตรงที่ ในร่างกายเรามีโปรตีนตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าถ้าในภาพก็คือ ซี อี ที พี นะคะย่อมาจาก Cholesterol Ester Transfer Protein มันมีหน้าที่เปลี่ยนคอเลสเตอรอลตัวดี เอช ดี แอล ให้เป็น แอล ดี แอล มันมีหน้าที่เลยนะพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนตัวดีโดยแปลงร่างเป็นตัวร้ายถ้าเราควบคุม ซี อี ที พี ได้ เท่ากับ เอช ดี แอล ก็ยังคงทำหน้าที่ปกป้องหลอดเลือดได้ดีนี่แหละคือเหตุผลที่ การดูแลระดับยีนแล้วก็ระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายเราสำคัญมากเพราะมันคือ จุดต้นทางของความแข็งแรงของหลอดเลือดนั่นเองนะคะ เมื่อกี้อ่ามาดูงานวิจัยนี้นะคะก็คือแบบถ้าเป็นแบบเจอคุณหมอหรือนักเป็นคนช่างถามจำไมก๊อปปี้ไปให้เขาฟังได้เลยนะคะเมื่อกี้เราจะคุยกันเรื่องแบบโปรตีน ซี อี ที พี เนาะที่เปลี่ยนตัวดีเป็นตัวร้ายใช่ไหมคะข่าวดีก็คือมีสารอาหารธรรมชาติที่ช่วยยับยั้งมันได้งานวิจัยนี้บอกชัดเจนเลยว่าเอนโทไซยานินช่วยลด แอล ดี แอล ตัวร้ายเพิ่ม เอช ดี แอล ตัวดีแล้วก็ยังช่วยยับยั้ง ซี อี ที พี ไม่ให้ทำงานมากเกินไปด้วยนะคะพูดง่ายๆก็คือเอนโทไซยานินเนี่ยเปรียบเหมือนผู้พิทักษ์ที่ช่วยไม่ให้ ตัวดีเปลี่ยนเป็นตัวร้ายและนี่เลยค่ะ คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดเราแข็งแรงนะคะ อีกอันนึงค่ะ ภาพนี้ก็คือจะเป็นดูเหมือนเอกสารทางวิชาการเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่อยู่ในนี้คือความจริงสำคัญที่เรามักมองข้ามนะคะ งานวิจัยชิ้นนี้บอกว่าไขมันในเลือดสูงไม่ได้แค่เพิ่มความเสี่ยงหลอดเลือดอุดตัน แต่มันคือกระตุ้นการอักเสบในร่างกายแบบเรื้อรังนะคะ การอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วก็กลายเป็นต้นตอของโรคใหญ่ๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองเบาหวาน แล้วก็แม้แต่มะเร็งบางชนิดนะคะ ส่วนงานวิจัยด้านล่างก็ยืนยันว่าน้ำตาลในเลือดสูงทำให้เซลล์อักเสบได้เช่นกัน โดยเฉพาะในคนที่มีน้ำตาลสูงเรื้อรังแบบไม่รู้ตัว พูดง่ายๆก็คือว่าไขมันสูง น้ำตาลสูงเท่ากับจุดเริ่มต้นของความอักเสบทั่วร่างกายแล้วค่ะนะคะ ดังนั้นถ้าเราควบคุมแค่ตัวเลขในผลเลือดยังไม่พอ แต่ต้องหยุดการอักเสบเงียบนะคะ เรียกการอักเสบเงียบนะคะ ตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพระยะยาวที่แข็งแรงจริงๆนะคะ แข็งแรงจริงๆนะคะ อ่า อันนี้มาดูเรื่องของคนอ้วน แล้วก็บางทีจะมีเรื่องของไขมันพอกตับที่รีบเปิดคลิปนี้ให้ฟัง
อีกทีมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ มันถึงมามาพอกที่ตับเราแบบสั้นๆนะคุณหมอ
คือสาเหตุที่พบใหญ่สุดเลยนะ
ครับ
ก็คือการกินน้ำตาลเยอะติดหวาน
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าเวลาเรากินน้ำตาลเข้าไปเวลาใช้ไม่หมดเนี่ยร่างกายเราจะเก็บน้ำตาลไว้เป็นพลังงานสำรอง
ครับ
ตัวแรกก็คือเก็บเป็นไกลโคเจนก่อนก็เก็บที่ตับเนี่ยเพื่อไว้เวลาเราไม่ได้กินอาหารเนี่ยระหว่างมื้อมันหิวมันก็จะละลายไกลโคเจนออกเป็นน้ำตาลแต่นี้ถ้าเกิดเรากินน้ำตาลมากเกิน
ครับ อ่า อ่า อ่า
เก็บไกลโคเจนซึ่งเป็นไอ้แก้มลิงไปเต็มแล้ว
อ่า
ส่วนที่เหลือเนี่ยร่างกายจะต้องขจัด
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่ขจัดน้ำตาลในเลือดมันจะเกินเป็นปัญหาอีก
ครับ ครับ
วิธีขจัดก็คือเอาไปเก็บเป็นสต็อกที่สองคือเป็นไตรกลีเซอไรด์
อ่า
ไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันที่ถูกเปลี่ยนมาจากไอ้กลูโคสในเลือด
ครับ
เพื่อเป็นพลังงานสำรอง
อ่า
ตอนนี้เวลาสำรองมันก็ต้องหาที่เก็บอีก
อ่า
ก็พอกตามร่างกายตำแหน่งที่ชอบพอกที่สุดก็คือพอกตับมันก็จะแทรกอยู่ระหว่างเซลล์ไขเซลล์ตับ
ครับ
แล้วในเซลล์ตับก็จะถูกเบียด
อ่า
พอถูกเบียดเนี่ยมันถึงตรวจเลือดแล้วพอรู้ว่าไอ้ตัวค่าเอนไซม์มันขึ้น
อ่า
เพราะเซลล์ตับมันถูกเบียดจนแตกหรือถูกทำลายเร็ว
อ่า เกิดเอนไซม์ออกมา
ก็จะปล่อยเอนไซม์ออกมาทำทำให้เราพอรู้ว่าอันเนี้ยมันมีไขมันเข้าไปแทรกแล้ว
อ๋อ โอเค
น่ากลัวไหมคะ อ่า วันนี้ก็คือก็จะมาพูดเรื่อง reset นิดหนึ่งนะคะ ว่าแค่ไม่ได้นิดแต่พูดเยอะนะคะ แค่สารอาหารแอนโทไซยานินธรรมดาอาจไม่พอนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่า reset ของเราเนี่ยมัน double เนาะ เพราะงานวิจัยบอกว่าร่างกายต้องการถึง สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันเพื่อดูแลหลอดเลือดให้ดีจริง แต่ว่าใน reset ขวดนี้นะคะ ให้ถึง สองร้อยสิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ต่อวันมากกว่าที่เรากินจากบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่สดถึง แปด เท่าเลยนะนี่เนี่ยก็บอกมาในรูปนี้นะ แล้วก็ยังไม่ยังมาในรูปแบบที่ดูด ไม่ได้หมูพูดง่ายก็คือถ้าเราอยากดูแลหลอดเลือดแบบตั้งแต่ ระดับยีนต้องใช้ของที่มีสารอาหารจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะนะคะ ทีนี้อ่า Reset เนี่ยค่ะไม่ได้ดูแลแค่จุดเดียวค่ะแต่เข้าไปทำงานในหลายระบบด้วยกันนะคะอ่าตั้งแต่ไขมันกล้ามเนื้อตับอ่อนตับไปจนถึงลำไส้เลยนะคะเหมือนเป็นผู้ช่วยจัดระเบียบการจัดระบบระเบียบการเผาผลาญของร่างกายใหม่ทั้งหมดนะคะเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นน้ำตาลในเลือดสมดุลขึ้นตับสะอาดขึ้น ลำไส้แข็งแรงจุลินทรีย์ดีเพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้ก็คือพื้นฐานสำคัญ ของการมีสุขภาพดีแบบยั่งยืนไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักชั่วคราวแต่ก็คือการฟื้นฟูในร่างกายให้แข็งแรงจากภายในนะคะ <coughs> ทีนี้ถามว่าใครที่เหมาะกับ Reset บ้างนะคะเดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง เลยว่าเขาบอก ติดใจอันนี้มาก ถ้าเลือดเราไหลดีนะ ฝ้าบนใบหน้า ผิวพรรณนะคะแล้วก็ใบหน้านะ การเกิดมะเร็งลำไส้แล้วก็มีไขมันพอกตับแล้วก็ป้องกันสโตรกด้วยนะคะอืมแล้วก็ ตัว Reset นี้นะคะ ก็สามารถ อ่ามานี่ตอนนี้นะทุกคนก็ได้ทานที่ที่ในในที่นี้ได้ทานแล้วก็จะแบบว่าทานคือไม่กล้าหยุดเนาะคือจริงๆเนี่ยมีแบบหลายคนนะที่ลูกค้าเขาบอกว่ามันไม่เห็นมีอะไรรู้สึกเปลี่ยนแปลงในร่างกายเลยแต่วันที่เขาไปคือเขาทานต่อเนื่องวันที่เขาไปเจาะเลือดอะค่ะสุขผลดีขึ้นเหมือนของพี่เลยพี่เนี่ยก็คืออายุหกสิบเนี่ยเอ่อเจาะเลือด จริงๆห้าสิบสามเริ่มมาเนี่ยเริ่มดีแล้วพอได้แบบเหมือน Reset ไปดีขึ้นดีขึ้นทุกๆปีในขณะที่อายุพี่มากขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวลองฟังคลิปพี่กายเนาะ
มีคนชอบถามผมว่าทำไมถึงชอบ Reset แล้วแนะนำใครต่อใครให้กิน Reset นั่นเหรอ จะเล่าให้ฟังโดย ตรงๆเลยนะครับ ผมเคยเป็น stroke มาก่อน ออกจากโรงพยาบาลมาประมาณหกปี สองปีแรก ลี่ เริ่มทำธุรกิจ ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย เพราะตอนนั้นไม่อยากให้ทำด้วยซ้ำไม่อยากให้เหนื่อย แต่จะบอกว่าที่ผมรอดมาได้นั้น เพราะผมดูแลตัวเองด้วยการลดไขมันระดับยีน แล้วก็กินไวสแปนเป็นหลัก จนร่างกายผมดีขึ้นมากแล้วนี่วันหนึ่งลี่ก็ตื่นเต้นมากบอกว่า ตัว Reset นี้ช่วยจัดการสารอาหารในหลอดเลือดว่าได้ดีเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องไขมันกับน้ำตาล ก็บอกโอเค ลองดูไม่ได้คิดอะไรมาก ผมจำได้เลยครับ คืนแรกที่กิน Reset ผมรู้สึกนอนหลับสบายขึ้น หลับสนิทผ่อนคลาย นอนปุ๊บหลับปั๊บเหมือนปิดสวิตช์สมองโล่งๆ ดีขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ก็ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า แต่มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ หลังจากนั้น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆบ่นอะไรมาว่าตัวหนักๆ หรือไม่สบายตัวเพลียๆผมก็บอกว่าลองกิน Reset สิ แล้วส่วนใหญ่เขาก็ดีขึ้นกันนะครับ แต่มีเรื่องนึงที่ผมสังเกตตัวเองอย่างหนึ่งคือ ตอนนั้นความดันยังสูงตลอดครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หมอก็เริ่มพูดถึงเรื่องจะเพิ่มยา แต่พอเวลาผ่านไปความดันก็เริ่มลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ Reset หรือเปล่า ตอนนี้ไขมันน้ำตาลผลเลือดทุกอย่างก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วครับ ผมกินคู่กับไวสแปนมาตลอด แต่ถ้าใครมาถามผมนะ เชียร์ Reset ก่อนเลยเพราะสำหรับผมความรู้สึกที่ชัดที่สุดคือนอนหลับสบายผ่อนคลายสมองโปร่ง แต่ที่ดีที่สุดคือความดันไขมันและน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วครับ Reset เหมาะสำหรับทุกคนเลยครับ
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> อ่า วันนี้มาอีกคนหนึ่ง สุดยอดอีกคนหนึ่ง อ่า อันนี้ของปาปี้เรานะ เริ่มต้นตอนเมื่อก่อน ก่อนที่จะแนะนำ Reset ให้คนที่ผมรัก ผมได้ทานก่อน แล้วก็สังเกตดูว่าในทุกเช้าที่ตื่นมารู้สึกอย่างไร แล้วก็ตอนนอนหลับลึกขึ้นไหม ผมได้คำตอบกับตัวเอง รวมกับข้อมูลงานวิจัยกว่า เจ็ด ปีของประโยชน์ของแอนโทไซยานินสูตรเฉพาะทำให้วันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ลอง Reset เหมือนกับผมครับ อืม บอกได้เลยว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ก็คือทำให้ เอ่อ เรานะคะ เอ่อ มีสุขภาพที่ดีทั้งทีมนะคะ สุขภาพดีทั้งทีม คนรอบข้างเราก็สุขภาพดีด้วย เอ่อ พี่น้องพี่ก็กิน Reset กันแบบหลายคน แล้วก็สามารถบอกต่อตัว Reset นั้นแบบเป็นธรรมชาตินะคะ บอกอยากให้ทุกคนได้ลองแล้วก็เอ่อ จริงๆในคลิปหลายๆคลิปค่ะ ก็คือจะมีคนบอกว่ากินเป็นเซต เอ่อ อย่างน้อยนะ หนึ่งเซตหรือสองเซตค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ถ้าลูกค้าเรานะ กินแค่ หนึ่งถึงสอง ขวด เราไม่คะยั้นคะยอนะ ให้เขาทานต่อ มันจะไม่เกิดผลอะไรที่ดีกับเขาอย่างแน่นอนจริงๆนะคะ ค่ะ ก็โปรตอนนี้มีโปรไฟไหม้นะ ตอนนี้โปรแรงมาก ปกติ สี่พันสองร้อย ต่อกระปุก พิเศษ แปดกระปุก สองพัน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย แถมกระเป๋าด้วยนะคะ แถมกระเป๋าฟรี ก็คือเฉลี่ยต่อกระปุก สามพันห้าร้อยห้าสิบ แถมกระเป๋าฟรี หนึ่งใบ เมื่อรับแบบเซ็ตด่วน โปรมีแค่ สาม วัน แต่คาดว่าวันเดียวน่าจะหมดนะคะ เพราะว่าลูกค้าประจำ รอจัดยกเซตตุนกันรัวๆค่ะ นานทีปีหนถึงจะได้ลดราคาขนาดนี้นะคะ ไปให้ ลูกค้าเราหลายๆคนเนาะที่แบบทั้งยังไม่เปิดหรือเปิดนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่ลี่จะส่งคลิปเข้าไปให้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สิ่งเราสิ่งแรกที่เราจะคิดถึงเมื่อตื่นขึ้นมาในทุกวันนั่นก็คือเราสามารถออกไปช่วยคนอย่างน้อยหนึ่งคน ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เดือนนี้ไม่มีไม่มี งานที่จะเข้าไปดูไม่มีเทรนนิ่งแล้วนะคะ ให้ทุกคนรีบปิดโปร Reset แล้วก็ไปเที่ยวฮอกไกโดเอ้ยไปเที่ยวไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ด้วยกัน <laughs> ยังติดฮอกไกโดอยู่ ไปเที่ยวไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ด้วยกันนะคะ อยากให้ทุกคนทำให้ได้ค่ะ ยังไงทุกคนทำได้ พี่ลี่ทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ อยากได้สิ่งที่ไม่เคยได้ต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำบ้างนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ออยบอกว่าเหมือนในโฆษณาทีวีเลย <laughs> ขอบคุณออยมากเลย เป็นแรงบันดาลใจ